อธิปไตยะทวนเจตจงเสด็จลงมารักษาน้อยเจ้านาคานี เจริญเกิด จง สาธุเด้ออีปอผูกแขนหนักแล้วบ่แล้วมาทำบุญกับหมอพาม100ให้ไหลขึ้นเป็น100 ล้านเด้อปอเด้อมาเด้อผู้ใดจะได้100 ล้านคืออีปอก็มาเด้อ ชัย โย ชัยโย ชัยโยติวากปะโตพุทธังสาดุมา